มีอะไรอีก อันนี้จะเป็น5 บาท5 บาทนี้รับซื้อ7 บาทค่ะ ก็ไม่มีตัวติดถ้าเป็นตัวติดถ้าเป็นอย่างลูกเสือ ก็น่าจะให้อีกราคาหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้10 บาท10 บาท10 บาท รับ13 บาท5 บาทรับ7 บาทใน10 บาทค่ะ10 บาทนะคะ ให้เหรียญละ13 บาทอันนี้20 20มี2เหรียญ10 บาทมี1 2 3 4 5 10 บาทมี5เหรียญ และนี่5 บาทค่ะ นี่นะคะตามนี้เลย5 บาทรับ7 บาท ชัดๆนะคะ5 บาทรับ7 บาท10 บาทรับ13 บาท20 บาทแลกหน้าเหรียญค่ะ มาดูต่อกันอีกมีอะไรจะได้จบ นะคะเอา มากันด้วยความรวดเร็วอันนี้เหรียญ1 บาทรัชกาลที่5โอ้โหขัดมาเงาวิ่งเลยเขาขัดมาสวยค่ะเหรียญเขาขัดเหรียญขัดค่ะเหรียญล้างขัด เหรียญทำความสะอาดเขาคงเก็บอะนะคะเก็บเองแล้วก็ทำความสะอาด เนี่ยค่ะเหรียญเงินรัชกาลที่5นะคะเริ่มต้นที่300 บาทเพราะว่าเขาถ้าอย่างนี้นะคะขายต่อไม่ได้เขาผุมากเห็นไหมคะเขาผุเขาก็ตีเป็นชำรุดอ่ะเขาชำรุดนะคะก็ได้ราคาหลอม ได้ราคาเงินหลอมค่ะ300 บาท อันนี้จะเป็นผิวแบบผิวเขาสึกแบบนี้เขาจะเป็นน่าจะเป็นผิวน้ำเหรียญผิวน้ำเหรียญจมน้ำอะค่ะนึกออกนะเหรียญที่อยู่ในน้ำนานๆเห็นไหมเขาจะเกลี้ยงเลยเขาจะสึกจะเนียนอะเนียนเรียบเลย อันนี้เหรียญนี้ผิวน้ำค่ะผิวน้ำเหรียญจมน้ำนานๆค่ะเขาจะเรียกเหรียญผิวน้ำ มีเหรียญนี้สภาพดีนิดนึง พอจะดีหน่อยอะนะคะมีอยู่เหรียญเดียว
Saudi Arabia Supermassive jump shot, Joshua Wong looked down and forward.
ค่ะ รับซื้อเริ่มต้น300 บาท
He turned it round. Some big breaks, great shot making. 4-4. This is the decider. See who goes through the last 16. Winning the session.
เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินรัชกาลที่5โอเคก็ดูไปครบแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าท่านใดมีต้องการขายก็นะคะลงรูปนะคะใต้คลิปได้เลย